สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงฤดูมะยงชิดค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำมะยงชิดกันค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานเย็นชื่นใจค่ะ สามารถทำกินทำขายได้เลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราใช้มะยงชิดนะคะทั้งหมด หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ นำไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมาปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ เราก็จะใช้มีดปอกผลไม้ค่ะ ปอกเปลือกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหั่นเอาเฉพาะเนื้อของมะยงชิดค่ะ จากนั้นเราก็นำเนื้อมะยงชิดนะคะ ใส่โถปั่นได้เลยค่ะ แล้วเรานะคะก็จะเติมน้ำเปล่านะคะ เราใช้น้ำเปล่าทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เราจะปั่นทั้งหมดสองรอบค่ะ เราก็จะปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำน้ำมะยงชิดของเราค่ะ มาเทใส่หม้อไว้ค่ะ แล้วก็ปั่นที่เหลือให้หมดค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ช้อนฟองออกด้วยค่ะ เราก็จะนำมาตั้งไฟนะคะ แล้วก็ช้อนฟองออกด้วยค่ะ เราก็จะต้มน้ำมะยงชิดนะคะ ให้เดือดเล็กน้อยค่ะ พอน้ำมะยงชิดของเรานะคะ เริ่มเดือดประมาณนี้นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ อยู่ที่ครึ่งช้อนชา ลองชิมดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามะยงชิดของเราผลนั้นคือหวานอยู่แล้ว แล้วก็ลดน้ำตาลลงมาได้ค่ะ ปรับได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะช้อนฟองออกด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้มให้เดือดอีกเล็กน้อยค่ะ เดือดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ปิดเตาได้เลย แล้วก็พักให้น้ำมะยงชิดของเราเย็นสนิทก่อน เดี๋ยวค่อยนำมาบรรจุใส่ขวดหรือภาชนะต่างๆได้เลยค่ะ อันนี้เราก็ปิดเตาได้เลยนะคะ พอน้ำมะยงชิดของเราเย็นแล้วนะคะ เราก็จะนำมาบรรจุใส่ขวดแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำการปิดฝาให้สนิทค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ทานได้เลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำมะยงชิดค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะเป็นสูตรเข้มข้น อร่อยมากๆเลยนะคะ สามารถทำกินทำขายได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ